รถที่ผู้บริหารต่างชาติเลือกใช้ต้องรุ่นนี้เลยค่ะ Nissan Teana 200 XL สำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่น top option ออปชันแรกนะคะ ไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับไฟ daylight แล้วก็ไฟสปอตไลท์ครบค่ะ แล้วเป็นรุ่นที่ติดโฉมเลยก็ว่าได้ เพราะว่าโฉมของ Teana เขาจะมีโฉมใหม่ออกมาเรื่อยๆนะคะทำให้โฉมยังคงเป็นเอกลักษณ์ของ Nissan Teana อยู่ ตัวนี้นะคะ ไฟก็จะมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้าง และที่สำคัญ คันนี้นะคะ ปี 2016 ตรวจ Guru Inspection ของธนชาตเรียบร้อยแล้วค่ะ ใครที่อยากกู้เต็มจัดไฟแนนซ์ได้ล้นๆนะคะ ตัวนี้เต๋าจัดให้เต็มเลยค่ะ ในราคาเพียงแค่ 519,000 บาทค่ะ นวัตกรรมของ Nissan Teana นะคะ ออกรุ่นใหม่มาเรื่อยๆ และเขาก็จะไม่ซ้ำกันนะคะ อย่างรุ่นนี้นะคะ ปี 2016 ไฟท้ายเขาก็จะมาแบบใหม่เลยทำให้คนที่ชอบเล่นรถ Nissan Teana ยังคงเล่น Nissan Teana อยู่จะไม่เปลี่ยนเลย ไม่เปลี่ยนใจนะคะ
Okay.
รุ่นนี้ภายในเก็บของได้เยอะนะคะ ผู้บริหารเลยถูกใจมาก เพราะว่าพับเบาะลงไปสามารถวางไม้กอล์ฟแล้วก็อุปกรณ์ได้เยอะเลยนะคะ ข้างหลัง และเต๋าจะพาไปดูภายในกันนะคะว่า top option แบบไหนบ้าง ระบบ push start ของเขานะคะ สามารถกดแล้วสตาร์ทติดง่ายได้เลยนะคะ และก็เบาะไฟฟ้า ปรับขึ้นลงง่ายนะคะ ไม่ซับซ้อน แล้วก็รุ่นนี้นะคะเป็น 200 XL นะคะ เขาจะมีระบบฟังก์ชันพวงมาลัย multifunction ครบ หน้าจอ นี่สวยเรียบไปกับคอนโซลเลยค่ะ เป็น built-in มาอย่างดีเลยนะคะ และก็ตรงนี้นะคะ คันนี้เป็นรถบ้านนะคะ เลขไมล์เป็นแค่ 175,000 โลเท่านั้นเลย ใครได้รุ่นนี้ไปนะคะ เต๋าถือว่าคุ้มมากๆเลย เป็นรถที่ราคาออกห้างสูงมาก แต่พอมาเป็นมือสองราคาถูก คนเลยนิยมเล่นมือสองกันจริง ๆ เลยค่ะ Nissan Teana เป็นรุ่นที่มีแอร์ข้างหลังนะคะทำให้ผู้บริหารชอบใช้ เพราะว่ามีคนขับรถแล้วได้นั่งทำงานข้างหลังด้วย ฉะนั้นข้างหลังจะกว้างแล้วก็นั่งสบาย แล้วก็มีคอนโซลที่วางแขนตรงนี้นะคะ สามารถวางพับที่พับแขนได้ ใครที่เลือกใช้ Nissan Teana จะเลือกใช้เพราะรุ่น top option ตอนนี้นะคะไม่ว่าแต่ผู้บริหารนะคะ พนักงานโรงงานก็สามารถเลือกใช้ได้ เพราะราคาถูกมาก และเครื่องของเขานะคะเป็นเครื่อง 4 สูบเครื่อง 2,000 ดูแลรักษาง่ายหรือใครอยากได้แบบประหยัดก็สามารถไปติดแก๊สเพิ่มได้ค่ะ ออปชั่นไม่ได้หมดเพียงเท่านี้นะคะ แต่วิดีโอหมดก่อน ออปชั่นของเขาข้างในยังมีพวกม่านหลังไฟฟ้า เบาะก็เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้า และก็สีนะคะจะเป็นสีนี้เลย สีขาวมุกนะคะ สี metallic นะคะ พอเวลาโดนแดดสีก็จะสะท้อนออกมาแบบนี้ทำให้คนส่วนใหญ่เลือกใช้รถ Nissan Teana เพราะว่าคุ้มจริงๆค่ะ ในราคาเพียงแค่ 519,000 บาท ปี 2016 200 XL จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม หรือจะจัดล้นก็ได้ติดต่อเซลล์ลูกเต๋า 0811550400 ค่ะ